ปรบมือดังๆให้กับพี่แจ๋วสักครั้งนะครับผมนี่
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวหนองปรือนะคะเรียนท่านนายอำเภอเกียรติศักดิ์นะคะ ธนาวันโอภาสนะคะก็วันนี้ เรามาเวทีนี้ปลื้มใจแทนน้องต้นข้าวนะคะ
ครับผม อ่า
นะคะก็จะบอกว่างานนี้เป็นงานของชาวหนองปรือทราบว่ามีปีละสองครั้งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ครับผมปีละสองครั้ง
งานแรกเป็นงานแห่ปราสาทผึ้ง
ใช่
นะคะแล้วก็เป็นงานนี้
อ่า
นะคะเป็นงานอะไรนะ ชื่องานชื่องานว่าส่งเสริม เป็นงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและจำหน่ายสินค้าโอท็อปในพื้นที่อำเภอหนองปรือนะคะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ยั่งยืนนะคะเป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้กับสินค้าโอท็อปเป็นการแสดงอัตลักษณ์ของชาวหนองปรือผ่านทางสินค้าโอท็อปนะคะ
ถูกต้องครับผม อ่า นี่ ถูกต้องครับผม
ก็มีงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง นะคะแล้วก็จะมี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่เป็น ดนตรีนะคะดนตรีที่ให้พี่น้องได้มาชมกันแล้วก็อันนั้นมีเก็บค่าผ่านประตูสองวันนะคะ
ครับ นี่มี
วันนี้พบกับน้องต้นข้าวเมื่อคืนนี้จะเล่าบรรยากาศเมื่อคืนนี้ว่าเป็นพิธีเปิดนะคะ
ครับผม อ่า
แล้วก็มี
ที่ที่
นักเรียน สิบสอง
ที่
โรงเรียนนะคะของหนองปรือมาร่วมแสดงเวทีนี้นะคะ
ครับ นี่
พ่อแม่พี่น้องก็น่าจะมาเชียร์ลูกหลานแล้วนะคะวันนี้เราพบกับน้องต้นข้าวพร้อมกับวงคารามายนะคะวงคารามาย
ครับผม
ใครๆได้ยินชื่อคุ้นๆเนาะ ใช้ทาแก้คัน
อ่าคุณคุณ ครับผมแก้คันนะฮะ
หรือจะคันมากขึ้นนะคะก็วงคารามายนะคะวันพรุ่งนี้ประกวดธิดาเบาหวานความดัน
<laughs> โอ้โห
หลายคนบอกยกมือสิใครเป็น
นี่อย่าบอกนะว่ามีหมอมาเป็นกรรมการนะ
เออเขา เอา อันนี้เขาหมายถึงว่าคนที่มาประกวดเนี่ยต้องมีความรู้ทางด้านนี้
อ๋อ
นะคะ
ก็คงต้องเป็นหมอพยาบาลแล้วแหละถ้า
จะเป็นเบาหวานความดันมาด้วยเป็นได้ไหมสมัครได้ไหมนะคะ
<laughs> อ่า
ก็เป็นการประกวดที่สร้างสรรค์นะคะ
ครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
จะเป็นเรื่องของ Paint Your Story
นี่
แต่งหน้าเล่าเรื่องเมืองหนองปรือเอ๊ะ
โอ้โห
หนองปรือเขาแต่งหน้าไม่เหมือนคนที่อื่นหรือยังไง
เขาจะสวยกว่าที่อื่น
อ่านะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง นะคะเป็นวงเป็ดน้อยอารวาสนะคะ
นี่
ก็เวทีนี้เช่นกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นวง
ปะกอง
ปาปากอง
ครับ
นะคะยี่สิบสี่
เพชรบุรี
ซุ้มไก่เก่งนะคะ
นี่สไตล์
สองคืนสุดท้ายก็จะเป็นปิดวิก
สไตล์ย้อนยุค
หาสไตล์ย้อนยุคนะคะก็ขึ้นมา
ครับผม
เพื่อให้ทางน้องได้มีการเตรียมตัวนะคะวันนี้ทุกท่านจะได้พบกับ
ครับ
เด็กน้อยชาวกาญจนบุรีนะคะที่เป็นเด็กนักเรียนที่สู้ชีวิตนะคะสู้ชีวิตกับคุณย่า
นี่ ครับผม ถือว่าเป็นดาวดวงเล็กๆที่ทุกท่านให้กำลังใจแล้วก็มองเห็นนะครับผมต่อสู้ฟันฝ่ามา
สองคน ค่ะ ใช่ค่ะ ข้างๆดิฉันนี่คือคุณปิงปองนะคะ
นี่นะครับผม
ก็เป็นทั้งนักร้องของวงคาราไมด้วยนะคะ
อ่า ใช่ครับ
ค่ะก็เมื่อสักครู่ตอนหัวค่ำเข้าใจว่าเป็นงานประกวดร่มแฟนซี
<laughs> ไม่ใช่ก็ฝนตกเนาะ
ขออนุญาตแซวพี่คุณแม่
แต่ด้วยความรักก็โอ้โหขนาดฝนตกก็ยังไม่หนีกันไปไหนนะ
แม่แม่นะคะ ค่ะ โอ้ปลื้มใจแทนเลยนะคะเนี่ยไม่ขยับไปไหนเลยนะคะเก้าอี้วันนี้นะคะทางฝ่ายจัดงานจัดเก้าอี้ให้ทุกท่านเนี่ยเก้าอี้ละยี่สิบบาท
ครับ นี่ เก้าอี้ยี่สิบบาท
นะคะ ก็ให้กับทางอำเภอนะคะ
ครับ
จะบอกว่าแม่แม่พ่อพ่อที่อยากจะเชียร์น้องต้นข้าวนะคะ
อ่า
ไม่ได้นำพวงมาลัยมามีพวงมาลัยอยู่ด้านหลังนะคะ
พวงละ
พวงละยี่สิบบาทนะคะ
ยี่สิบบาท
รายได้ของพวงมาลัยเป็นของอำเภอหนองปรือนะคะไปพัฒนาอำเภอ
ครับผมเป็นของบ้านเรา นะครับ
ส่วนแบงค์ที่ติดพวงมาลัยเป็นของพิธีกรใช่ไหม
อ่า อันนี้เป็นของน้องต้นข้าว
อ๋อเป็นของน้องต้นข้าวนะคะ
แต่ถ้าพิธีกรก็คือต้องแยกเลย
คงเราคงจะได้อย่างอื่นแทนนะคะก็
<laughs> แล้วก็มีเสื้อด้วย
ค่ะม
เสื้อสำหรับ เอฟซี
ี มีเสื้อ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะคะ
นี่นี่ชูหน่อยอ่าใน
เป็นถ้าจำไม่ผิดเป็นภาพวาดของใครนะคะคุณครูเบิร์ตใช่ไหมท่านที่เป็นศิลปินที่วาดภาพได้สวยมากนะคะก็
ใช่ไหม อ่า ซึ่งเป็นรูปน้องต้นข้าวครับ
ราคาตัวละเท่าไหร่นะคะ
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าเรา
นะครับผม
ถามเพื่อ เอฟ ซี จะบางคนจะได้บอกว่ารู้แล้วนะสองแล้วเก้าเก้าซื้อไปแล้วนะคะทั้งครอบครัว
<laughs> ซื้อกันได้ ครับผม
นะคะ
แล้วก็เป็นภาพของคุณย่า
ก็ ค่ะเป็น
กับน้องต้นข้าว
ภาพคุณย่าน้องต้นข้าวที่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
นะครับ อ่า
นะคะมีลำโพงไปด้วยตั้งแต่ที่น้องร้องเปิดหมวกที่กาญจนบุรีนะคะ
นี่ ครับผม
ลูกหลานของเราวันนี้มาถึงที่นี่นะคะแม่แม่พ่อพ่อก็อุ่นใจแทนนะคะ
ครับ
ก็หลายท่านบอกว่าลงเวทีกันได้หรือยัง
<laughs> เอออ่ะ
ยกมืออยากจะพูดว่าลงเวทีได้ยังอ๋ออย่างนี้นะคะพวงมาลัยแม่แม่พ่อพ่อถ้าไม่ไม่สะดวกต่อการลุกไปซื้อนะคะ
อ่า ทำงานดีฮะ
ยกมือ
ยกมือ
ชูสองนิ้วสามนิ้ว
สามนิ้ว
สี่นิ้วห้านิ้วหมายถึงห้าพวงอย่างนี้นะคะ
สี่นิ้วห้านิ้ว อ่าอ๋อ
เดี๋ยวทีมงานจะเอาพวงมาลัยมาให้นะคะ
และ ถ้าหกพวงทำไงฮะ
เอาก็ต้องสองมือ หรือถ้าเกินนั้นก็เดี๋ยวขอมือคนข้างๆนะคะนะคะก็คิดว่าตอนนี้น่าจะพร้อมให้ทุกท่านได้พบกับน้องต้นข้าวเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมนะคะนักเรียนโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะแชมป์ดวลเพลงชิงทุนวันนี้
<laughs> นะครับผม พร้อมเนาะ ครับ
สมัยที่
เท่าไหร่นะฮะ
ห้าสิบเก้านะคะ
ห้าสิบเก้า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องต้นข้าวค่ะ
ดาราลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้าก่อน จากบ้านนา เพื่อนมันว่า ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี ขอบคุณค่ะ เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ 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 งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอคลอเกี่ยวก้อยเดิน แต่ปีนี้มันดูเขินเขิน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญขอบคุณค่ะ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียว ขาดคู่เดินเที่ยว เดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็น แก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โถ คำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกายขอบคุณค่ะ ปิด ทองพระดูใจ หายหายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มารวม ปิดทอง ขอบคุณค่ะ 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 เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็มีขอบคุณค่ะ โถคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ หายห ยไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกาย มาร่วม ปิดทอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ขอเสียงพ่อพ่อแม่ชาวอำเภอหนองปรือหน่อยค่ะ โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะ ชื่นใจมาก ค่ะ ก็หนูดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาหนองปรือวันนี้นะคะ โอ้โห ตั้งตารอมากค่ะ เพราะวันนี้มีเล่นสดนะคะ ดีใจมากๆเลย เป็นวงเต็มนะคะ ค่ะก็ขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ หกสิบ สมัย ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีแจ็คพอตแตกด้วยนะคะ กี่กี่บาทคะแจ็คพอตแตกวันนี้ หนึ่งแสนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกัน ก็ปัจจุบันนะคะหนูเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ พ่อพ่อแม่จำชื่อผอดีๆนะคะ เผื่อเรามีเลเกมมาเล่นกันค่ะ แจกอะไรดีคะวันนี้ แจกอะไร แจกเสื้อนะคะ ดังมาจากโน้นเลย นู่นค่ะ ใครไม่ได้นะคะ ก็ไปซื้อเลยค่ะ ฝั่งขวามือนู่น ยกมือหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ ซื้อเลยนะคะ ใครไม่ได้วันนี้ <laughs> มารับฟังเพลงต่อไปเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ชื่อบทเพลงว่าจูบแล้วลาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลมจูบลูบไหลข้าวรวง จนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอ จูบเราแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่าเขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบเชียบ ไม่มีแม่ เงาขอบคุณค่ะ มองข้าวใบเรียวลมไล่จูบคราวเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซาว่ารักเราเท่า ฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ ขอบคุณค่ะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้ลองคอยท่า จูบแล้วละอา ไปเลย ขอบคุณนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วละอา ไป เลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะบทเพลงจูบแล้วลานะคะขอบคุณสำสุขสำหรับพวงมาลัยมากๆเลยค่ะ เพลงนี้ช่วยกันเออดังๆนะคะใครร้องได้ช่วยกันนะคะขอบคุณค่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบางนะพี่นา อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว แต่กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแก่คู่ เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามาโม ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของ พี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเธอ นะพี่อยากมีเสื้อใหม่ขอบคุณค่ะ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกินขอบคุณค่ะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมั่งเนอะ อย่าให้คอยเธอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตขัดจังหวะนะคะความสุขของพ่อพ่อแม่แม่ชาวหนองปรือนะคะวันนี้ น้องต้นข้าวเท่ากับเป็นลูกหลานนะคะเป็นลูกหลานของชาวหนองปรือของชาวกาญจนบุรีมาถึงถิ่นที่นี่แล้ว น้องบอกว่ายังไงน้องก็ต้องไป กราบนะคะกราบคุณพ่อที่อยู่ที่นี่นะคะเมื่อมาถึงน้องมาถึงตั้งแต่ตอนเย็นๆนะคะน้องเข้าไปกราบ ท่านเกียรติศักดิ์ธนวรรณโอภาสนะคะท่านในอำเภอหนองปรือบอกว่าไม่กราบไม่ได้เลยจำป้าแจ๋วได้ไหม
สวัสดีค่ะ จำได้ค่ะเราเคยเจอกันที่งานประกวดนะคะ
จำได้ อ๋อนะคะ
ใช่
น้องๆเนี่ยมาจากงานประกวดนะคะเราเจอกันเรื่อยๆนะคะก็ในโอกาสนี้ ลูกสาวนะคะลูกสาว น้องต้นข้าวเนี่ยเข้าไปกราบคุณพ่อคุณพ่อเกียรติศักดิ์ธนาวันโอภาสแล้วก็ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านตรงบริเวณเต็นท์พิธีตอนนี้อยากจะขอเรียนเชิญท่านเกียรติศักดิ์ธนาวันโอภาสนะคะนายอำเภอหนองปรือค่ะและนายธนนนท์สมเจริญนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นะคะเขตอำเภอหนองปรือด้านบนเวทีค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะคะที่อยู่ตรงนั้นนะคะขึ้นมา พบลูกสาวเราหน่อยนะคะบนเวทีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่าน้องต้นข้าวยืนกลางเวทีเลยลูกนะคะสวัสดีคุณพ่อทุกท่านและยังนะคะคุณพ่อคุณพี่ นะคะ ค่ะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ท่าน เกียรติศักดิ์นะคะ ธนวรรณโอภาสนะคะก็จะได้มอบช่อดอกไม้ให้กับน้องต้นข้าวค่ะ
ดอกไม้สวยจังเลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้บางมุมกัน
ค่ะต้อนรับลูกสาวนะคะ
เขาเขามีกล้องอยู่
ขอบคุณค่ะ
ได้ประมาณนี้แหละพี่ แค่แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ค่ะอีก ค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ นายธนนนท์นะคะสมเจริญค่ะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเขตอำเภอหนองปรือนะคะ มอบช่อดอกไม้ ค่ะแล้วเรียนเชิญทุกท่านได้ถ่ายภาพกับลูกต้นข้าวด้วยนะคะบนเวทีนี้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ ไหนๆขึ้นมาแล้วนะคะก็อยากให้ท่านนายอำเภอนะคะคุณพ่อเกียรติศักดิ์นะคะได้พูด ทักทายน้องต้นข้าวยังไงดีคะท่านนะคะนิดหนึ่งค่ะท่านค่ะ
เอ่อ เรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับชาว อำเภอหนองปรือที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็อำเภอนะครับมีมีความตั้งใจนะครับจัดงานประเพณีวิถีชุมชนคนหนองปรือ นะครับดังนั้นนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านเนี่ยนะครับ ในขณะนี้นั้นนะครับก็ทราบว่าน้องต้นข้าวของเราเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแชมป์เท่าไหร่นะห้าสิบหกสิบสมัยแล้ว
ใช่ค่ะ ลองถามพ่อพ่อแม่ดูนะคะ
นะครับ ครับหกสิบสมัยแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ครับเพราะเนื่องจากว่านะครับ เป็นช่วงที่ เราอยากจะมอบความสุขแล้วน้องต้นข้าวก็มอบความสุขให้ทุกท่าน นะครับที่สำคัญเลยน้องนะครับเป็นเลือดเนื้อเชื้อเชื้อเชื้อไขของชาวเมืองกาญ นะครับ ผมเองก็เป็นคนเมืองกาญเช่นเดียวกัน นะครับ ก็เลยรู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับที่ได้ เห็นน้องนะครับมีความสามารถซึ่งตัวผมเองก็ติดตามมาตลอดนะครับเห็นแต่ครั้งแรกแล้วก็ไปเจอตัวจริงครั้งแรกที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้ร่วมถ่ายรูปกับน้องกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับวันนี้ก็เลยนึกถึงนะพอดีอำเภอได้จัดงานนี้ขึ้นมาก็เลยนึกถึงน้องต้นข้าวขึ้นมานะครับก็เลยได้ติดต่อประสานงานให้น้องนะครับมามอบเสียงเพลงนะครับที่ไพเราะนะครับให้กับทุกท่านฟังนะครับ ผมเห็นน้องครั้งแรกนะครับนี่ความรู้สึกจากใจ ผมว่าน้อง เสียงเหมือนพุ่มพวงดวงจันทร์มากใครเห็นด้วยไหมครับ
เอ๊ เห็นด้วยเห็นด้วย
นอกจากเสียงแล้ว หน้าตา
สวย
ทุกคนว่าเหมือนไหมฮะ นะครับเหมือนพุ่มพวงดวงจันทร์มากๆผมเชื่อมั่นเลยนะครับจากความสามารถของน้องนะครับจากเสียงเพลง
หน้าตาเหมือน
นะครับจากหน้าตา ผมเชื่อว่าน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับ ในอนาคตจะต้องเป็นราชินีลูกทุ่งคนต่อไปของเมืองไทย
เอ
ใครเห็นด้วยปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็คงจะพบปะกันเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับผลงานของน้องนะครับ น้องไปแสดงที่ไหนก็ฝากไปเชียร์ฝากไปให้กำลังใจน้องด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะคะ แล้วก็คุณพ่อทุกๆท่านที่ขึ้นมาบนเวทีนี้มาหากับลูกต้นข้าวนะคะ ขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอ่อ น้องต้นข้าว เดี๋ยวขอขอรูปนึงขอรูปนึง
นี่รู้เลย
แบบอยากได้นะคะอย่าโหนะ อ่านี่ปนุษอยู่ข้างล่างปนุษปนุษขึ้นมาด้วยเหรอ นะคะก็คงจะไม่รบกวนเวลาพ่อพ่อแม่แม่นะคะก็ถือโอกาสตอนนี้แหละไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดเลยนะคะก็พบกับน้องต้นข้าวต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆ
ค่ะ